ตรงนี้เป็นที่แรกเลยนะที่ปฏิเสธขยะผมไม่เข้าใจเหมืนกันเขาก็มีเหตุผลของเขานน่แหละเพียงแค่ผมจะบอกว่าเป็นที่แรกที่ไม่เอาขยะดีจากตัวเองโอ้แป๊บหบนึงโอเคเปิดไม้ละผมกว่ลืมอีก อนนี้นะผมอยู่บนรถไฟ JR กําลังจะไปที่เมืองนารานาราเนี่ยมันเป็นเมืองที่มีวัดเก่าเยอะมากๆแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะก็คือเป็นเมืองกวางอะ่ะกวางที่นี่คือเดินบนถนนเดินบนอะไรได้หมดแล้วก็กวางที่นี่เนี่ยมันจะมีการคุ้มครองพิเศษห้ามใครไปทําร้ายมันซึ่งผมจะไปซื้อของกินให้กวางเลี้ยงคุกกี้ นี่ผมจะไปนาราพาร์คครับบอกว่าวิธีการไปเนี่ยบัส no. ตบหมายเลขสองอีสเกตไปโอเคอีสเกต เ,ออเพื่อนๆตะกี้ผมบอกว่าผมจะเดินไปใช่ไหมเอ,อ้ไม่ใช่ตะกี้ผมบอกว่าผมจะขึ้นรถบัสแต่ว่าผมคิดว่าผมเดินดีกว่าอยากจะดูบรรยากาศด้วยทั้งหมดประมาณ18นาทีอ่ะ1.3กิโลมันบอกอืจะเดินไปพังพางเนาะจะได้พาเพื่อน <c oughs> ๆไปชมบรรยากาศด้วย <c oughs> รอไฟดูผู้คนก็รอไฟหมดเลยแล้วก็พอเวลาไฟเขียวห่าคนก็ต่างเดินเขาเขารบจราจรมากมากซึ่งตามในแบบเนี่ยเราต้องเดินตรงไปเลยนะไหนว่าเ mm hmm. นี่ยเดินตรงเลย <laughs> นี่ก็เป็นนารายฟอร์เมชั่นเขาก็จะเป็นประมาณว่าแผนที่ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ยเวลาเพื่อนๆเจอแผนที่เนี่ยนะให้ดูก่อนเลยว่าเราอยู่ตรงไหนแสดงว่าเราอยู่ตรงนี้มันจะมีสีแดงๆอยู่ here แล้วเราก็เดินตรงปุ๊บแล้วก็เราเลาะเลาะเลาก็จะเจอเลยนาราพาร์คไปเมืองสงบเป็นเมืองนึ่งลยด้านนารา ตอนนี้ยังไม่เห็นกวางกว้างมันจะอยู่ในสวนของมันเต็มไปหมดเลยเคยดูไว้ล่างของฝากก็มีรูปกว้างเห็นไหมป้ายมันก็เป็นป้ายกว้างอะไรอะไรก็กว้างเดี๋ยวเราเจอกันโอเคนี่เราก็ถึงเขาเรียกว่าจุดศูนย์กลางของเขาเลยนะไม่ใช่จุดศูนย์กลางดีให้เรียกว่าเกตดีกว่าเป็นประตูทางเข้าดีกว่า กว้างแล้วเต้เห็นกวางแล้วเห็นกวางจนได้อดีว,ว่าด้านนอกนู้นมันจะเยอะกว่านี้อีกไปเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆไปดูบรรยากาศคร่าวๆว่าเป็นยังไงเนี่ยคร่าวๆเป็นอย่างนี้แต่เราสามารถไปไหว้ด้วยนะสารเจ้าเนี่ยทำได้ถ้าใครมีความเชื่อก็ ไปทำได้เห็นเปล่าดูนี่ก็คือวัดที่ผมบอกเห็นไหมมีกวางคอยต้อนรับทุกคนก็น่าสนใจอ๋อเข้าไปด้านในได้นะทุกคนแต่ว่าต้องไปซื้อตั๋วตรงนั้นแล้วก็ถ้าเพื่อนๆจะเข้าด้านในตรงนั้นก็ต้องซื้อตั๋วตรงนี้ โอ <Okay, S 2> เคเพื่อนๆเดี๋ยวผมเดินไปที่ควางเลยล้วกันนะอยากจะเจาะคลิปตรงนั้นเลยเพราะผมบอกแล้วไงจะมาให้อาหารควางไปๆๆๆดู๋วเพื่อนๆนี่ก็เป็นเด็กนักศึกษามาทัศนศึกษาคนนี้ชัวายบายจะเดินตรงไปเลย เด็กเต็มเลเลยคนด้านหลังก็น่าจะเป็นครูคอยเฝ้าอยู่ไปต่อไปต่อโอ้มีลูกกวางแล้วเห็นไหมอู้เสาก็มีกว้างไปต่อถ้าเพื่อนเพื่อนได้ดูเนี่ยนาราพาร์คมันกว้างมากๆไปตรงนู้นก็ได้ไปตรงก็ได้จะเลี้ยวสายก็ได้เดี๋ยวผมจะไปที่มีเขาที่เขาขายคุกกี้กันน่ยนะเพราะผมจะซื้อคุกกี้ให้กับกวาง ตอนนี้ผมก็ได้แค่รอรอไฟเขียวแต่เราจะเดินไปตรงนั้นนะมีกวางเต็มหมดเลยเดี๋ยวผมจะไปเซเวดูก่อนนะว่าที่ไหนที่ผมคิดว่าเป็นจุดๆุดๆที่ควรถ่ายมากที่สุดเพราะผมไม่อยากจะถ่ายตรงกวางน้อยๆไงเพราะผมจะซื้อลุกกี้หลายชิ้นมากๆให้เขาโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันแล้วกัน โอเคเพื okay, ่อนๆหลังจากที่ผมได้เดินหมุนนะนะผมก็คิดว่าที่ไหนๆมันก็โอเคเหมือนเลยแต่กว้างอ่ะมันไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนเว้ยเมื่อก่อนน่ยกว้างเยอะกว่านี้จริงๆโอเคแสดงว่าเดี๋ยวผมจะซื้อตรงนี้เลยผมคือมันมีหลายร้านร้านใหญ่ร้านเล็กแต่ผมอยากจะซื้อร้านเล็กดีกว่าถ้าหากว่าราคามันไม่ได้แตกต่างมากนัก seme masan Konishiwa uh, how much 200 how many pieces how many cookies 10 um hold on okay can i, can I take 10 um, i want 10 1 2 3 4 5 10 packs yeah 10 10 packs yeah so 2000 right okay uh, 2000 um how how many of that uh, 5 i need more 5 more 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 5 yeah yeah i want more yeah more 5 no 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 i mean 10 i need i want it 10 okay hold on i mean yeah i want 10 oh hold on bro <laughs> I want you to have a beautiful day so. <laughs> <laughs> yeah, 10? We have a free? Free one something? <laughs> okay. <laughs> <laughs> okay. <laughs> Yoichi <Okay. laughs> Nishio. <mumbles> <laughs> have a good day. Yeah. Blue Pumsu. Oh man. เดี๋ยวผมขอไปที่ไกลๆก่อนดีกว่านะผมจะแกะไอ้ปอกมันให้หมดแล้วก็ผมจะใส่ในถุงทั้งหมดเลยเพราะว่าถ้าผมแกะตรงนี้เนี่ยมีคนจ้องขโมยดูดิมีคนจ้องขโมยเดี๋ยวผมจะไปที่ไกลๆเดี๋ยวนะผมจะไปที่ไกลๆไปแกะทั้งหมดใส่ถุงเอาละ ไปขยะเต็มหมดเลยใส่ในนี้โอเคเราไปหาก,กวางกันเสียดายคนไทยไปแล้วผมกะว่าจะช่วยให้เขาเรียกรีดแจกงให้ผมโอเคมาแล้วตัวแรกชิว b r ชอบชอบโอ้ดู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 เอ,อีกเปล่าว่าไงเอยนหนักแค่กี่เอ้ นาแก่ยิ่งนาแก่ย่งทุกอย่นี่นี่ฮันย่อยอตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาไม่ต้องแย่งกับเขาอ้าวสวัสดีครับคนไทยครับมาช่วยผมแจกไหมเดี๋ยวผมเอาคุกกี้เยอะไปหมดเลยคุกกี้ซื้อมาจากใช่ผมกำลังถ่ายคลิป u t u b e อะครับมาเที่ยวกันใช่ไหมครับเนี่ย โอ้คือแบบใช่โอ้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 คือแบบแมนแบบแบบแบบคือมันไล่ผมเลยเว้ยทุกคนดูดิคือคือมันไล่ผมโอ้โอ้โอ้ใกล้ๆเดี๋ยวผมไปที่อื่นพอละพอละมึงกินเยอะละเดี๋ยวผมไปที่อื่นต่อ ไอตัวที่แบบโอ้โหเอาไหมอ่ะไม่ไม่เป็นไรเอาเอาไปเลยเยอะผมผมซื้อหนึ่งร้อยชิ้นทั้งหมดไม่ใช่คนไทยอ่ะผมคนไทยอุ้ยเดี๋ยวคนไทยค่ะไม่อ้่ะช่วยช่วยช่วยผมแจกได้ไหมอ่ะอ่ะอ่ะเยหยิบเยอะๆเลยพี่เยอะๆเลยระวัง <laughs> oh no, man. You want some? It's for free. Yeah, just take it. I bought it like hundred pieces, so just take, take, take. I mean, take it. Thank you. Yeah. Thank you. <laughs> Japanese? Oh no, uh, Chinese. Chinese? Oh, watch it. Thai foreign. Zai tian Shuai Wushu Shi Han honey 对,吹起了一个,一个年, oh. yeah Oh, sorry. 我买好多，他们买几个？You oh. want some? Just take it. Yeah, for free. Okay. You have? I have? Oh, maybe you want more? No. <laughs> Thank you very much. Just, take it for free. I, I just bought like hundred pieces, so help me, help me. Oh, why you buy so? Why Yeah, I make a YouTube blog. YouTube, I'm a YouTuber, so just oh. you know, like. Thank you v e r much. Yeah, no, no, No no ร o อีสแคร์ผมจะไปที่กวางตรงนี้ Let's take it bro only one only one yeah <laughs> มาเลยถ้าอยากกินก็ข้ามมา <laughs> ถ้าอยากกินก็ข้ามมาไอตัวนี้ไรตัวนี้ไรโอ้ย oh, นี่มันข้ามมาจริงๆเว้ย โอ้โ oh, oh. นี่นี่นี่วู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 โอ้โห,ห,หดูมันไล่เป็นฝูงเลยโออโหดูมันไล่เป็นฝูงดูมันไล่เป็นฝูงเลยมันดูมันไล่เป็นฝูงเลยผมโดนปล้นเอาอ้นนี้มาอีกตัวหนึ่งละผมว่ามันมันมน่าต้องจะต้องมีความหมายอะไรสักอย่างที่เขาใส่ปลอกคอตรงนี้ตัวนี้มันต้องพิเศษอะไรสักอย่างอาจจะไม่สบายหรืออะไรสักอย่างเนะ่ยเนาะมันคงไม่ใส่ปลอกคอหรอก มันมันเหมือนกับขี้แพะเลยอ่ะขี้กวางดูดิโอ้คือผมซูมไม่ได้เลยเนี่ยคือมันจ้องจะแบบโอ้มันชนตูดผมดูนะดูดูมันชนตูดผมดูดูไปว้าวอร่อยเลย ใช่ป่ะโอ้คือไอตัวนี้คือมันมันผมว่ามันน่าจะหิวมากๆเลยนะหรือไม่ก็มันก็โรคจิตอ่ะดูดิดู <c oughs> ด,ดิดูดิดูดิดูดิมันไล่ผมดูมันไล่ผมสองตัวแนละ้วสตัวโอเคอ่ะอ่ะอ่กินไหมอ่อถ้าจะกินก็เอาดินี่ๆ่ เดียวผมจะตั uhm ้งกล้องตรงนี้นะแล้วก็ผมจะไปยืนจุดตรงกลางนั้นแล้วก็คอยแจกอาหารจะดูมันจะมีปฏิกิริยากับผมยังไงโอ้โอ้โอ้โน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 ้เดอะฟู้ดอีส โอ้โหน้องแมนโอ้โหมันกัดตูดผมโอ้วิไม่กัดกางเกงกูดิไปแล้วไปแล้วผมไปแล้วดูดูผมไปแล้วไม่ไหวแล้ว ดูดูอิ่มได้มันซึมีมาเส้นอาเรงาโตคาเซมาส Can you trash Where's the trash ไม่เนอะ mm, Not here So where is the trash อ๋อโอเคโอเคบาคือปกติอะนะถ้าผมไปกินที่ไหนอะเนี่ย สมมติว่าเรากินที่เซเว่นหรือกินที่สตรีฟูดไหนๆกินอาหารเสร็จก็กินขยะเสร็จปุ๊บเราสามารถทิ้งขยะที่ร้านนั้นได้เลยเจ้าของร้านเขาเา้าใจแต่ผมตรงนี้เป็นที่แรกเลยนะที่ปฏิเสธขยะผมไม่เข้าใจเหมือนกันเขาก็มีเหตุผลของเขานน่แหละเพียงแค่ผมจะบอกว่าเป็นที่แรกที่ไม่เอาขยะโอ okay. เคเพื่อนๆเหนื่อยมากคือแบบการกิงผมคงสุกโป,ปกอะ่ะคือมันทั้งกัดทั้งชน ดีที่มันชนตูดผมไม่ชนด้านหน้าถ้าชนด้านหน้ามันจะเจ็บหัวแน่โอเคคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะแล้วเจอกันใหม่บายมีความสุขมากอ้ยไม่บายก่อนดิต้องบอกก่อนว่าเพื่อนๆนะต้องมาที่นี้เมืองนารามันอยู่ใกล้โอซากาแค่ชั่วโมงเดียวเองขึ้นด้วยรถไฟ JR มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ มันเป็นเมืองที่สงบแลเพื่อนๆคือมันมันมีความสุขนะถ้าเพื่อนๆชอบสัตว์อะไรอย่างเงี้ยต้องมาสักครั้งแล้วเจอกันใหม่บาย